โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมงูนะครับ มันชื่อว่าเกมงูอะไรไม่รู้ เล่นเลยละกัน ผมเล่นหลายครั้งก็ผมลบออกนะ เล่นแล้วผมลบออก ผมเล่นแล้วผมลบออก เลยไม่ได้เลย ได้ประมาณ 880,000 โอ้ ไม่ได้เล่นนานนะ คลิปนี้ก็จะลงวันไหนก็ไม่รู้ จะไปดูที่ตัดต่อมาอยู่ อัพยัง อะไรไหม เคยตัดต่อ ยังไม่ได้ตัดเลย ทิ้ง เหี้ยเกินไป คูณ 5 มาว่ะ โอ้ ก็มาดิครับ เหมือนลอยเวน ไอ้คูณ 5 แท้กดง่ายชิบหายเลย มาดี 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 ดำ ดำทมิฬ แยดโมซี ดำทมิฬ แยดโมซี ติดลิขสิทธิ์ โอ้โห มาว่ะ โอ้โห มาว่ะ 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 แตกหนึ่ง ยอมเลย เยียคูณ 5 มาเฉย โอ้ยาว เหี้ยจะแตก แย่วู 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 เฮ้ย คูณ 5 มาว่ะ โอ้ ตายแตกหนึ่งครับผม สวยไม่สวย เหี้ยเกือบตาย เหี้ยที่ 3 แล้ว เก็บแล้วกู เก็บแล้วกู ถ้าไม่สุภาพขอเตือน ขออภัยด้วยนะ โอ้ เกือบตายเหี้ย คลิปนี้ผมตัดต่ออะไรเด้อ โอ้ เหี้ยเกือบตาย เหี้ยเป็ด โอ้ย ตายหนึ่งครับ ได้ 30,000 กว่าแล้ว โอ้ ขอบคุณดู โอ้ จะตัดหน้ากูลอยลุย จะ เฮ้ย